รูปถ่ายครึ่งองค์หลวงพ่อกวย ปีหกสาม รุ่นเมตตาศิษย์นะครับผม ร้อนแรงในขณะนี้ครับ ออกจากวัดปานละร้อยครับผม แต่ตอนนี้เห็นกันเห็นปิดกันในกลุ่มตอนนี้ ไม่รู้ว่าเล่นฉากเขียว ฟิล์มเขียวประมาณนี้นะครับ ปิดกันไปบานหนึ่งสองพันกว่าสองพันสองพันรวมส่งประมาณนี้
พี่เขียว
สวยดูเข้มขลังนะครับผม ครูแรงอย่าเล่นครับสายนี้ ชอบเป็นการส่วนตัวครับ ปั๊มยันเขาเรียกยันนะปัดตลอด ตรงนี้ผมขึ้นคออยู่ครับด้านหลังเป็นปั๊มนูน ดังปีหกสามนะครับผม มีประสบการณ์มากมายครับในกลุ่มเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ กลุ่มศรัทธาบารมีหลวงพ่อเงินเอ้ยหลวงพ่อกวย ปีหกสามนะครับผม ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ที่ทำคลิปยาวๆ แต่ถ้าว่างจริงๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปยาวๆให้ดูพระเครื่องมีเยอะครับผม หลวงพ่อกวยหลวงพ่อรวย หลวงพ่อพัดประมาณนี้ครับ ชุดนี้เป็นชุดขึ้นคอ ไอ้หลวงปู่หมุนครับ เป็นตอกหนึ่งออกวัดเวฬุวันย้อนรอยครูครับผม ถ้าเป็นตอกหนึ่งรุ่นแรกคงไม่ไหว <laughs> เขาเรียกว่าหูขีด อุปกรณ์ก็ยังไม่พร้อมอะไรก็ยังไม่พร้อมครับอยากทำคลิปให้ พี่ๆเพื่อนๆ ที่ชื่นชอบ พระเครื่องดูครับผม ผมก็ชอบ สะสมพระเครื่องนะครับ โอเคถ้าวันไหนว่างๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะ เอาพระเครื่องที่สะสมอยู่มาลงให้เพื่อนๆพี่ๆพี่น้องดูกันนะครับ มีเยอะอยู่ครับผม หลักๆผมก็เล่นผมก็สะสมหลวงพ่อกวย หลวงปู่หมุนนะครับแล้วก็หลวงพ่อรวยก็มี หลวงพ่อพัดก็พอมีบ้างครับ